สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราเจอกับอีกคันหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตเดินไปดูหน่อย นี่คันนี้ เป็นอีกคันหนึ่งที่ ผมบอกเลยว่าเจ้าของเนี่ย สุดมาก เพราะว่าผมบอกเลยว่า MG ที่จะต่ำประมาณเนี้ยแม่งไม่มีแล้วเว้ย นี่ ให้ดูครับ นี่น่าจะ MG3 นะครับเออเลยโอ้โห fitment พี่แกแม่งโคตรเดือด นี่ โอ้โหทำ camber หน้าด้วยนะครับ จริงๆ MG มันก็สวยเหมือนกันนะครับเนี่ย ล้อนี่ใส่เป็นล้อของอะไร195 40 17นะฮะ ก็แบบทรงฝัดหน่อยนะครับ ก็คือ อันนี้ก็คือจะอมซุ้มนะฮะ สังเกตครับ ซุ้มก็ น่าจะมีโดนกันบ้างนะฮะ เพราะว่าเต้ขนาดนี้ ให้มาดู fitment ข้างๆเพื่อนๆสวยว่ะ ไม่เคยเห็น MG สวย ขนาดนี้ก่อน เอาจริงมันก็สวยเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่ครับผม Error Error นี่มีสติ๊กเกอร์หมดเลย Red Boy นะฮะ NZTD Production Error Style Adapt นะครับผม JP Photograph บิสติโหสวยจริงๆแม่งแบบว่า รถทำทรงเลยอ่ะ คันนี้ สุดมาก ใครๆบอกว่า MG แต่งไม่ได้ MG ก็แต่งได้แล้วสวยด้วยนะฮะ นี่ให้ดูอีกรอบนึง สวยตายโธ่